จักรยาน Dahon นะฮะ นี่นะมีรอยขี้นกด้วย <laughs> อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะเดี๋ยวล้างให้นะเดี๋ยวพี่ทัศน์แกล้างให้ไม่ต้องห่วงนะ หลุดนะฮะเนี่ยผมขูดยังหลุดเลย นะ นี่นะฮะ Dahon Route นะฮะนี่ ดูนี่สีส้มๆนะฮะ จากญี่ปุ่นนะ นี่ แฮนด์ปรับระดับได้นะสูงต่ำได้แล้วก็ปรับองศาได้หมุนได้นะ shifter อยู่ครบนะฮะ นี่อันนี้สีเงินนะ Dahon Route นะฮะ บังโคลนครบนะ นี่นะ 5,000 บาทเองนะฮะ เต็มที่เลยนะ 5,000 บาท สองคันนี้ราคาเท่ากันไปเลยนะฮะ 5,000 บาท นี่ โอ้ถูกนะถูกมาก นี่นะฮะ Route นะฮะ Route นี่นะฮะ โอ้ นี่ shifter นะฮะทั้งหมด6 speed นะ6 speed แล้วก็มี Dahon Metro นะฮะ Metro กี่ speed เนี่ย6 speed เหมือนกันนะฮะ Dahon Metro 6 speed Metro เนี่ย เหลือแค่ 4,500 นะ ได้กระดิ่งด้วยเหรอเนี่ย 4,500 บาทนะฮะ Metro Dahon นะฮะ 4,500 5,000 โอ้ยังถูกนะ นี่นะฮะ สนใจเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรนะนนทรีประกันรู้สึกจะเมโทรมี3คันมั้ยมีสีแดงคันหนึ่งยังไม่ได้ล้างนะ ก็ยังไม่ได้ล้าง4คันนะผมว่านะ คนล้างอยู่นู่นนะฮะคนล้างซ่อมรถอยู่นะ นี่นะฮะ พิทัศน์นะฮะจากนนทรีกลการนะตรงนี้เป็นโกดังขายเสือหมอบนะเสือหมอบมือสอง ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะฮะ ใครอยากได้รถประเภทออกกำลังกายนะ ประเภทแบบเนี่ย รถทิปอะไรเงี้ยเสือหมอบได้เลยนะฮะปั่นทางเรียบนะ นิยมกันเยอะนะตอนนี้ ก็เลยตอนนี้มีรถพับมาแซมให้นะฮะ นี่มาจากตู้ญี่ปุ่นนะฮะพอดีสั่งเสือหมอบมาก็มีรถพับเข้ามาด้วยเนาะ นี่นะฮะ4คันนี้นะฮะเริ่มต้น 4,500 เองนะ ก็คือ อย่างรูทนี่ 5,000 เองเพิ่มอีก500ยังถูกนะถูกมาก นะ ดูกันได้เลยนะฮะเดี๋ยวไปดูเมโทรอีกคันหนึ่งสีแดงนะฮะสีแดงคัน นี่นะ สีแดงอีกคันหนึ่งนะฮะ นี่ 4,500 เองนะฮะ โอ้โห Dahon นะฮะเริ่มต้น 4,500 ยังถูกมากนะฮะ 4,000 นี้ ไม่ใช่หากันง่ายๆนะฮะ อ่ะสนใจเดี๋ยวผมปักเบอร์โทรไว้ให้นะนนทรีกลการนะฮะเสือหมอบก็มีนะเสือหมอบก็มี เพียบเลย นะมีล็อตใหม่เข้ามาทุกเดือนเลยนะฮะเนี่ยเสือหมอบ เนาะ เดี๋ยวเสือหมอบไปดูคลิปนะฮะคลิปนี้พาดู Dahon นะ จากพิทัศน์นะ เดี๋ยวกลับไปดูอีกทีนะฮะดูชัดๆเลยนะนี่ ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเขาทำรถให้ใช้ได้ ใช้ได้ทุกคันนะ นี่นะฮะ เริ่มต้น 4,500 นะฮะดาวฮอน